สวัสดีค่ะ พลอยนิสา แฟมิลี่ รายงานตัวคือเก่าเด้อค่ะนะคะ รายงานตัว YouTube นะคะ เสื้อสวยบอ เสื้อน้องหล่าเป็ดน้อยงามบอนะคะ ได้ฮับมื้อนี้นะคะ เอ้ย ได้ฮับเมื่อวาน ได้ฮับเมื่อวาน แต่ว่าใส่มื้อนี้เนาะ ซักก็ยังบ่ได้ซัก ยังบ่ได้บอกแอดต้นเลยว่าได้ฮับของแล้วนะคะ มื้อนี้นะคะ มาเช้าก็ใส่ไลฟ์สดแล้วนะคะ ใส่ทำคลิปเนาะนะคะ สวยงามนะคะ ใส่สบายๆ ค่ะนะคะ แบบมันเป็นผ้าแบบใส่สบายๆ นะ มื้อนี้เฮาก็มานั่งคุยกันคือเก่าเนาะ มานั่งคุยกันเรื่องน้องหล่าคือเก่าเด้อค่ะนะคะ มานั่งคุยกับ FC นี่แหละนะคะ FC นะคะ พี่พลอยก็เข้าใจพี่พลอยนำเด้อนะคะ บางคนก็อาจจะสงสัยเนาะว่า <coughs> พี่พลอยก็ได้ยินข่าวมาเนาะ บอกว่าแบบว่า <coughs> พวกเขาก็มีหลังบ้านกันก็คุยกันหลายๆ คนเนาะนะคะ FC บางคนเขาก็ถามว่า ช่องพลอยนิสานะคะ ช่องพี่พลอยนิสาเนี่ยได้ขายบัตรบอ ว่าซั่นเด้ <laughs> พี่พลอยก็เป็นตาอยากหัวเนาะ ช่องพี่พลอยนิสาได้ขายบัตรบอ ว่าซั่นเด้นะคะ เอานะคะ พี่พลอยจะขายบัตรตลอดนะคะ ถ้าว่าถ้ามีกลุ่มปิดกลุ่มมีหยังนะคะ เพราะว่าพี่พลอยสิขายตลอดนะคะ สิซ่วยกันขายบัตรขายปี้กันตลอดนะคะ เรื่องอีหยังก็ตามแต่นะคะ เฮาก็สิซ่วยกันตลอดนะคะ เฮาเป็น FC น้องหล่าเนาะนะคะ เป็นพ่อฮักแม่ฮัก FC น้องหล่าเนาะ โตก็ต้องซ่วยกันตั๋วเวลากลุ่มปิดเนาะนะคะ พี่พลอยขายค่ะนะคะ FC นะคะ พี่พลอยขายตลอดเนาะ เวลาพี่พลอยไลฟ์สดนะ พี่พลอยก็สิเว้าเรื่องขายบัตรนะคะ ตลอดเนาะนะคะ ขายคือเก่าค่ะ FC บ่ต้องย้านนะคะ <laughs> พี่พลอยอยู่กับน้องเนาะนะคะ 8-9 เดือนอยู่นำกันมานะคะ 8-9 เดือนอยู่กับน้องมานะคะ ถ้าว่าเรามีกลุ่มปิดกลุ่มหยัง ถ้าโตบ่ซ่วยกัน โตใครสิไปซ่วย แม่นบ่ โตก็ต้องซ่วยกันเนาะนะคะ ซ่วยกันซื้อบัตรซื้อปี้นะคะ ขายบัตรขายปี้เนาะ ทักไปไหนๆ ไหนๆ ไหนๆ ประมาณนี้นะคะ โตก็บอกไปจั่งซี้เนาะ พี่พลอยก็ยังอยู่คือเก่าค่ะนะ พี่บ่ต้องย้านนะคะ ว่าพี่พลอยสิเอียงซ้ายเอียงขวานะคะ พี่พลอยบ่ไปนะคะ พี่พลอยบ่ไปไสนะคะ พี่พลอยสิอยู่ตรงนี้แหละนะคะ อยู่กับน้องนี่แหละนะคะ น้องอยู่ไหนเฮาก็อยู่นั่นเนาะ น้องขึ้นวงเฮาก็ขึ้นวง ถ้าน้องบ่ขึ้นวงเฮาก็บ่ขึ้นวงนะคะ น้องอยู่ฝั่งซ้ายเฮาก็อยู่กับฝั่งซ้ายกับน้องนะคะ เดี๋ยวน้องก็สิเดินทางเข้ามากรุงเทพฯ อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวกันน้องก็เดินทางเข้ามาในกรุงเทพฯ นะคะ มาสัมภาษณ์นะคะ อีหยังสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ช่องไหนสักอย่างหนึ่งแหละเนาะนะคะ แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าจะได้ขึ้นมามื้อไหนเนาะ ต่อไปน้องก็จะเดินทางกลับเดินทางไปนะคะ เดินทางกลับเดินทางไปมาตลอดนะคะ เพราะว่าต่อไปน้องเขาก็งานเยอะเนาะนะคะ น้องก็ยังบ่เคยนะคะ บ่เคยเว้าว่าน้องสิดังสิหยัง น้องบ่เคยเว้านะคะ น้องก็ยังเป็นน้องคือเก่า น้องก็ยังเป็นน้องหล่าคือเก่า น้องก็ยังเป็นเป็ดน้อยคือเก่านะคะ น้องบ่เคยคิดอีหยังนะคะ น้องก็ยังเป็นคนเก่านะคะก็น้องก็เว้ากับพ่อแม่ทุกคนนะอย่าทิ้งหลาเด้อนะคะพ่อแม่อย่าทิ้งหลาไปไสเด้อนะคะ ทุกคนบ่มีทิ้งน้องหลานะคะบ่มีทิ้งน้องหลานะคะเพราะว่าน้องหลาก็ยังไปอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแบบน้องหลาก็คือว่ายังไปอยู่เรื่อยแต่พวกเขาทิ้งไปแล้วนะคะน้องหลาที่ไปอยู่กับไผน้องหลาก็แบบเราน้องหลาเขาก็แบบว่า เขาก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังผิดที่ทางพวกที่พวกเขาจะต้องทิ้งไปเนาะนะคะบ่ต้องย่านเด้อ FC เด้อพี่พลอยก็ยังขายบัตรคือเก่านั่นแหละอย่าตั้งเว้าเด้นะคะ หาว่า <coughs> เพิ่นก็บ่ได้หาว่าดอกเพิ่นก็บอกว่าพี่พลอยนิสาช่องพี่พลอยนิสาได้ขายบัตรบ่นะคะ ช่องพี่พลอยนี่แหละโตสาขายนะคะ ทุกช่องที่ไลฟ์สดอยู่ทุกคนต้องขายบัตรตัวกันหมดนะคะ ที่ว่าพี่พลอยเมื่อวานนี่พี่พลอยเว้าอหย่างไปสักอย่างหนึ่งอะเนาะ พี่พลอยเว้าว่าจังซี่นะคะ แบบว่าบางคนเขาก็บอกว่า เอ้ยบ่ต้องเขาบอกที่บ่ต้องขายดอกนะคะ บัตรน่ะนะคะบ่ต้องขายดอกบัตรน่ะนะคะจังใดก็มีคนซื้ออยู่แล้ว เขาเว้าคำนี้นะคะเพราะว่าพี่พลอยเป็นคนเว้านะคะ ว่า บางคนนะคะ บางคนเขาเว้าว่าบ่ต้องขายดอกบัตรนะจังใดก็เขาก็มีคนซื้ออยู่แล้วเนี่ยอยู่ในนี่จักคนจักคนน่ะเขาก็มีคนซื้อเขาเว้าคำนี้เนาะนะคะบ่ต้องขายดอกบ่ต้องได้เอาเขาคือเว้าจังซี่พี่พลอยเว้าจังซี่เนาะบ่แม่นโตพี่พลอยนะคะบางคนเขาก็คิดแบบนั้นเนาะว่าบ่ต้องขายดอกบัตรนะคะจังใดกับพวกเขาก็ซื้อกันอยู่แล้ว เขาว่าจังซี่จะคิดไปประมาณนั้นเนาะบ่แม่นพี่พลอยเว้านะคะ <laughs> เอ้ยคิดทำไมเนาะนะคะ พี่พลอยบ่เคยเว้าจังซั่นนะคะ พี่พลอยบ่เคยคิด โตพี่พลอยเองอ่ะพี่พลอยบ่เคยคิดว่าอีหยังที่ผิดผิดถูกที่แบบว่าผิดอ่ะพี่พลอยสิบ่คิดนะคะ พี่พลอยว่ามีแต่ความถูกต้องนะคะ อันไหนที่ว่าบ่ถูกต้องนะคะ พี่พลอยก็บ่เอานะคะ ที่อันไหนที่ผิดนะคะ พี่พลอยก็บ่เอานะคะ น้องหลาคือกันนะคะ ที่ว่าจะให้พวกเขาเนี่ยไปก็ไปจากน้องหลาเนาะนะคะ แบบไปช่วยกันว่ากันเราไปจากน้องหลานะพี่พลอยก็ไปบ่ได้นะคะ ที่จะไปได้จังได้นะคะ ไปบ่ได้กันนะคะ อยู่กับน้องหลานี่แหละน้องหลาเขาบ่ได้ผิดอีหยังที่โตจะต้องไปจากเขาเนาะ พ่อแม่ FC พ่อฮักแม่ฮักน้องหลานะคะ ทุกคนทุกคนนะคะ เขาบ่เคยคิดจะไปน้องหลาเลยนะคะ เขาอยู่กับน้องหลาตลอดเขาว่าสงสารน้องหลานะคะน้องหลาบ่ได้เฮ็ดผิดอีหยังน้องหลาโดนด่าทุกมื้อทุกมื้อนะคะ โดนกระทำโดนด่าทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อนี่ก็ยังด่าเลยนะคะด่าแบบหยาบๆคล้ายๆแต่ว่าเขาแคปกันไว้แล้วล่ะนะคะ พวกผู้หลักผู้ใหญ่เขาแคปกันไว้แล้วนะคะ ว่าพวกคุณเว้าจังใดนะคะ การที่น้องไปฮับกินนารีทองนะคะ กินนารีทองคุณก็เว้าว่าน้องฮับรางวัลแบบนั้นแบบนี้อย่างน่ะเขาแคปหมดแล้วนะคะ คนที่เว้าเด้อนะคะ เขาแคปไปหมดแล้วนะคะ นะคะ คุณนี่คุณแบบว่าคุณคิดว่าคุณเว้าถืกบ่นะคะ รางวัลนี่เป็นรางวัลที่สูงส่งที่สุดนะคะ ก็ต้องเอาไว้บนหัวนะคะ สูงที่สุดนะคะ คุณเอามาเว้าแบบนี้นะคะ เขาแคปไว้หมดแล้วบ่ต้องย้านดอกเด้อนะคะเว้าไปโลดนะคะ นะคะ มันอยู่ที่ปากค่ะนะคะ มันอยู่ที่ปากคนเราน่ะนะคะ มันอยู่ที่ปากนะคะแต่ปากเว้าดีมันก็ดีนะคะแต่ปากเว้าบ่ดีนะคะ คุณก็เตรียมรับกรรมไว้เถอะนะคะ คุณก็ว่าโตคุณเองนะคุณเว้าอีหยังคุณก็เว้าโตคุณเอง ปากคุณเว้าอีหยังออกไปนะคะ ผลกรรมมันก็เข้ามาในโตคุณนั่นแหละเข้ามาในปากคุณนั่นแหละเข้ามาในโตคุณนั่นแหละนะคะ บ่มีไขตัวไขใดนะคะ เพราะว่า กรรมอยู่ที่การกระทำของตัวเองนะคะเท่านี้เนาะนะคะพวกนี้ก็บ่มีหยังดอกสำหรับพี่พลอยน่ะนะคะ พี่พลอยก็ยังไล่ขายบัตรคือเก่านะคะบ่ต้องเข้าใจผิดกันเด้อนะคะ พี่พลอยบ่ไปจากน้องเด็ดขาดอย่าเว้าจังตันนะคะ ว่าถ้าเกิดจะเว้าแบบนี้แล้วพี่พลอยก็มีความน่าสะเทือนใจนิดๆนะคะ FC บอกว่าช่องพลอยนิสาได้ขายบัตรบ่ ถามมันจังซี่มันก็บ่ค่อยถูกเท่าใดเนาะก็บ่เป็นหยังนะคะ ช่องพลอยนิสาได้ขายบัตรบ่ถ้าเป็น FC ของพลอยนิสานะคะเป็น FC ของน้องจริงนะคะ ถ้าเป็น FC ของน้องจริง ๆ นะคะ จะเป็น FC ของพลอยนิสาจริงๆเนาะต้องเข้าใจนะคะ ว่าพอพี่พลอยนิสาขึ้นไลน์เนี่ยพี่พลอยที่ขายตลอดนะคะ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อปี้กันเด้อทักไปในเพจปุ่นเพจดีนะคะพวกมาไล่น้องอย่างไรพี่พลอยที่เว้าตลอดนะคะ แต่ว่าพี่พลอยบ่ให้วางลิงก์เท่านั้นนะคะ พี่พลอยที่บ่ให้วางลิงก์ช่องพี่พลอยนะคะ เพราะว่าพี่พลอยย่านช่องพี่พลอยเสีย เพราะว่าพี่พลอยบ่ให้วางลิงก์เท่านั้นนะคะ พี่พลอยที่ให้บอกให้เจาะจงไปเลยว่าที่ไปที่ว่าเพจล่าลำละครแฟนเพจนะคะ พี่พลอยบ่ให้วางลิงก์นะคะ มีเท่านี้แหละนะคะ นะคะขนาดที่หูเนาะนะคะ คนที่มีช่องอะเขาหูนะคะ เขาเข้าใจนะคะถ้าเป็นช่องใหม่ๆอาจจะยังบ่เข้าใจก็ได้นะคะนะคะ เพราะว่าเราต้องรู้ตรงนี้นำนะคะ พี่พลอยขายทุกมือค่ะบ่ต้องย่านเนาะ FC เนาะนะคะเฮาอยู่นำกันนี่ล่ะฮักกันคือเก่าเนี่ยล่ะพวกเฮาน่ะบ่ไปจากน้องดอกนะคะ <laughs> อย่าเข้าใจผิดเด้อคลิปนี้ก็เท่านี้แหละนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะคลิปหน้าเนาะนะคะบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ